ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ นุ่นก็พาพี่น้องเนาะ มานากันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้กะนุ่นกับอีพ่ออีแม่เนาะ สิพาพี่น้องเนาะ มาปลูกหมากเดือยอยู่นา ซึ่งกะเฮาว่าเฮาสิเฮ็ดไฮ่ข้าวเนาะ แต่ว่ากะคือเว้าหั้นแหละ มันกั้งเวียกเนาะ มันมีหลายเวียก มายุมายะ ก็เลยแบบว่าสิได้ปลูกหมากเดือยใส่เนาะพี่น้อง ตอนนี้คือนุ่นกับอีพ่อเนาะ พากันแบกหมากเดือยมาพี่น้อง แล้วก็อีพ่อก็แบกหมากเดือยขึ้นเมือพุ้น แล้วก็นุ่นก็ยังเป้ถุงมาอีก โอ้ย เมื่อย ก่อนสิมาฮอดพี้เนาะ อีแม่ก็มาเนาะ แบ่งกันเป้ไปเนาะพี่น้อง ก็คือมาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่เนาะ มื้อนี้เฮาก็สามพ่อแม่ลูกเนาะ สิพาพี่น้องเนาะมาปลูกหมากเดือย นี่มาฮอดนากะบรรยากาศดีคักเลยพี่น้อง เพราะว่ากะอากาศดีเนาะ แล้วกะแดดก็ต้องเบาๆเนาะ มื้อนี้เฮามานี่ก็น่าจะประมาณ 7 โมงปลาย 8 โมงนี่แหละ นี่ มากับเป้ข้าวเป้น้ำมาพี่น้อง โอ้ย อากาศดีคักเลย มากะเกียมเครื่องเกียมของเนาะ เป้หมากเดือย โอ้ เฮ็ดมายุมายะแล้วก่อนสิมาฮอดพี้เมื่อย มาเช้าสุดเลย มื้อนี้มาฮอดพี้ก็ประมาณ 7 โมงปลาย 8 โมงนี่แหละเนาะ บ่ได้เอาโมงมา บ่แน่ใจพี่น้อง โอ้ย โอ้โห มาเห็นข้าวกล้าเฮาอีกมื้อแล้วพี่น้อง เขียวอุ้มทุ่มเนาะ ดู โอ้ยเนาะ ฟ้าลมมาก็ย้อยๆเนาะ พี่น้องเบิ่งข้าวกล้าก่อน นี่ อันนี้ข้าวกล้าแบบข้าวกล้าคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ บ่ได้ละเอียดละอออิหยังเนาะ ธรรมดา มานาปกติเนาะ ช่วงนี้ก็คือพี่น้องจะเห็นนุ่นมานาตลอด เพราะว่ากะเฮามาเฮ็ดเวียกอยู่พี้เด้ มีทั้งสวนหมากเดือย ทั้งเฮ็ดนา แล้วก็ทั้งเลี้ยงงัวเนาะ อยู่บ่อนเดียวกะมาก็เกือบว่าทุกมื้อคือพี่น้องเห็นนี่แหละเนาะ คันนุ่นบ่มาก็มีพี่มีน้อง มีพ่อมีแม่มีน้องชายสิป่วนกันมาเนาะ โอ้ย เขาเจ้ามาก่อนแล้ว พอพุ้นฮอดเถียงนาของเฮาแล้ว ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเถียงนาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โห นี่อีแม่ นี่หมากเดือยเนาะ ที่เฮาเก็บมาแต่บ้าน แล้วเฮาก็จะมาใส่ถุงแบบซี้ ถุงน้อย นี่ลูกเดือย หลายคนว่าเอาไปเฮ็ดหยัง นุ่นก็บ่ฮู้คือกันนะพี่น้อง นี่แม่เป็นคนเอาใส่ถุงจั่งซี้ โอ้ย สามคนสองเป๋าจะรอดบ่เนาะพี่น้อง มื้อนี้จะหมดบ่ เบิ่ง หลายสุด สามคนสองเป๋าเนาะ
ว่าบ่มากมากหมด
เออ ເດ້ ມາຮອດກໍຢູ່ຖຽງນາ ຈະເຫັນບັນຍາກາດດີຄັກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ທາງພູຄືວ່າອຶມຄຶມ ຝົນຊິຕົກອີກລະ. ມາຮອດປຶບ ແດດແຮງຈັ່ງຊີ້ເນາະ ບໍ່ຝົນກໍຕ້ອງມາແຫຼະ. <laughs> ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກ ຍ່າງມາກໍເມື່ອຍແລ້ວ ມາຮອດພີ້ນະ ມັນໄກ ແມ່ນອື່ນດອກ. ໝວກໃສ່ສອງໜ່ວຍແລ້ວມື້ນີ້. <laughs> ແມ່ກໍໄປແລ້ວ ອີ່ພໍ່ກໍໄປແລ້ວ ພຸ້ນອີ່ພໍ່ເລີ່ມປູກແລ້ວ. ເຮົາຈະເລີ່ມປູກທາງຝັ່ງພຸ້ນມາເນາະ ພຸ້ນ ປູກມາຮອດແຖວນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍທາງພຸ້ນເນາະ ເພາະວ່າອ້ອມນານີ້ແຫຼະ ເຮົາຈະເຮັດອັນສວນໝາກເດືອຍເນາະ. ນີ້ເນາະ ໝາກເດືອຍຂອງເຮົາ ແລ້ວກໍແຫວກ ແຫວກກໍບໍ່ແມ່ນແຫວກເນາະ ແມ່ນຜ່ານີ້ເນາະ ເນາະ. ເຮົາຊິເອົາໄປປູກ ກຽມພອມແລ້ວ ອອກໄປ. ນີ້ງົວກະມາຊຸ່ມຖ້າກິນເກືອຢູ່ນີ້ເນາະ ບັກຫຼາຍ. ນີ້ ເຮົາກໍຈະຍ່າງໄປພຸ້ນແຫຼະ ປູກເດືອຍເນາະ. ແຖວບໍລິເວນນານີ້ແມ່ຈະອັນສີດຢາຂ້າຫຍ້າເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຈະປູກອີ່ຫຍັງອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະເດ້. ແຕ່ວ່າແຖວສວນງົວແຖວເທິງນີ້ ເຮົາບໍ່ເຄີຍສີດຢາອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ບໍ່ເຄີຍອັນນັ້ນເລີຍ. ເຮົາປູກຫຍ້າຊື່ໆເນາະ. ເອີ ແຖວນີ້ຫຍ້າກໍເລີ່ມຕາຍແລ້ວ. ທຳງານທຸກວັນ ໄປເອົາແຮງຄົນອື່ນແດ່ ແລ້ວກະມາຂອງຕົວເອງແດ່. ເມື່ອກີ້ກໍຄືມາຕາມທາງ ເຂົາເຈົ້າກໍຊວນໄປປູກໝາກເດືອຍຂອງເຂົາເຈົ້າຢູ່ເທິງພຸ້ນ ແຕ່ວ່ານຸ່ນວ່າມື້ນີ້ຊິປູກຂອງຕົວເອງກ່ອນ ບໍ່ເອົາແຮງງານມາເນາະ ເພາະວ່າອັນແຮງງານເຮົາທີ່ເຮົາໄປເອົາເຂົາເຈົ້ານະ ເຮົາຊິໄວ້ປູກເຂົ້ານາເນາະ. ປູກໝາກເດືອຍນີ້ເຮົາຈະປູກເອງ ເພາະຢູ່ເຮືອນກໍມີສາມສີ່ຄົນເນາະ ແບ່ງກັນໄປ. ນີ້ ເຮົາປູກຕຶບແບບນີ້ເລີຍນະ ບໍ່ໄຖບໍ່ເອື້ອຍມັນຫຍັງແລ້ວ ປູກເລີຍເນາະ ແຕ່ສີດຢາຂ້າຫຍ້າຢ່າງດຽວ. ພຸ້ນ ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ປູກແລ້ວ ເຮົາສີດຢາຂ້າຫຍ້ານີ້ໄດ້ຫຼາຍມື້ແລ້ວເນາະ ເຮົາມາມັນບໍ່ເປັນຫຍັງ ຫຼາຍມື້ແລ້ວ 3-4 ມື້ແລ້ວ. ເອົາປະມານຕົວເອງກະເນາະ ບໍ່ຖີ່ບໍ່ຫ່າງ. ພໍ່ແມ່ເລີ່ມປູກແລ້ວ ນ້ອງຊາຍເຝົ້າເຮືອນເນາະ ແລ້ວກໍເອົາຫຼານພ້ອມ. ພາກັນປູກໝາກເດືອຍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ດຽວນຸ່ນກໍຊິໄດ້ລົງມືເຮັດວຽກກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມາກໍຕ້ອງທຳງານ ປູກຂາຍເນາະ. <laughs> ນີ້ວິທີປູກ.
พู้นทางแม่น้องนุ่นก็ปลูกจั่งนี้แหละ แต่ว่าบ่มีผู้ใดจับก้องให้เนาะ จับเอง ยุง ฝนก็ตกอีกเนาะ ซอยๆอยู่ อันนี้เฮาบ่ถางมันสะอาด เพราะว่าเฮาสีดยาแล้ว บัดนี้ก็ บัดนึงหมากเดือยลุก แล้วก็หญ้าก็น่าจะตายหมดเนาะ แถวบ่สีดยาเบิ่งหากเขียว แถวสีดยาเหลือง ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวนุ่นนั่นจะไปแต่งกินก่อน สิไปเก็บใบมันต้น แล้วก็เฮาได้เห็ดหน่อยหนึ่งเนาะ แถวเทิงนี่ มื้อนั้นเฮามาขุดหั้นน่ะ มันออกอีกเนาะ ออกหน่อยหนึ่ง ก็สิมาแต่งกินก่อน เพราะเมื่อกี้ก็ปลูกนำแม่เขาอยู่ แต่ว่าวันนี้จะได้ อุ้ย ลม จะได้แต่งกิน แล้วก็เขาเจ้ายังปลูกต่อเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งว่ามีหยังแด่ เก็บผักแถวนั้นเนาะ มาลวก แม่สิมาเก็บผักเนาะ เบิ่งสภาพคือฝนตก <laughs> ฝนตกซอยๆ เนาะ งัวของเฮาอยู่แถวเทิง ไปหยังมา หากิน เก็บเห็ดเต้ บ่มีแล้วเห็ด <laughs> เขาเจ้าไปหาอยู่หากินเนาะ ตามป่ามันมาแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นเวลา 12 โมงนี่แหละ เพราะว่าเฮาเริ่มหิวข้าวแล้ว อีแม่ก็มาบอกให้มาแต่งกินเนาะ ขึ้นมาพาพี่น้องมาสวนอีแม่เนาะ สวนมะกล้วยเพิ่นเด้ สาลีเด้ เพิ่นปลูกต้นสาลีเนาะ บักงามเด้ ต้นสาลี ต้นมะกล้วยเนาะ แล้วก็ป้านี่ กกหมากอึเนาะ ยอดหมากอึเป็นตาแซ่บสุด ยอดหมากบวบเนี่ยเพิ่นปลูกตามนี้เลย หว่านผักเนาะ ปลูกมาอยู่มายะตามนี้ นี่เฮาสิมาเก็บใบมันต้นเนาะ อันนี้แหละ เฮาจะเก็บไปลวก ใบมันสำปะหลังเนาะ เก็บลวกกับแจ่ว เด้ น่าแซ่บ อ่อนๆเนาะ เกิดใหม่ บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยของอีแม่เนาะ ลาวปลูกอันปีกายนี่ แต่ว่าปีนี้ลาวมาปลูกหลายอีกเนาะ แล้วก็ปลูกสาลีอยู่ทางลุ่ม แล้วก็ยังหว่านอันแกนผักกาด แกนหยังเนาะ มีมาเนี่ยปลูกตามนี้นะ นี่นะพี่น้อง ผักปลอดสารพิษที่เฮาเก็บมาได้ก็มีใบมันต้น แล้วก็อันผักกูด แล้วก็หมากแข้งเนาะ หมากแข้งขม แล้วก็อันนี้เห็ดปวกเนาะ เอามาจวบหน่อยหนึ่งพี่น้อง ล้างสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าจะปิ้งเนาะ แล้วก็อันนี้จะลวกผักเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาดังไฟก่อน ຮຽບຮ້ອຍ. ຕັ້ງໝໍ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຄຽງມີຫຍັງພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງແບບນີ້ ໜ້າຈະລົ້ມໄວທີ່ສຸດ <laughs> ໜ້າຈະລົ້ມໄວທີ່ສຸດເນາະ ຕັ້ງແບບນີ້ເລີຍ. ເອົາໄມ້ງອຍເອົາເລີຍ ເອົາໄມ້ງອຍໄປມາເລີຍເນາະ. ຕັ້ງໝໍ້ນ້ຳລະລາຍ. ນີ້ເນາະ ໝໍ້ລະລະ ຕັ້ງນ້ຳຊິລວກຜັກເນາະ. ຢ້ານແຕ່ໝໍ້ຊິລົ້ມເດ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາດັງໄຟມາກະດົນເຕີບ ນ້ຳໜ້າຈະຟົດແລ້ວ. ໂອ້ໂຫ ຟົດແລ້ວ ນ້ຳເດືອດແລ້ວ ນ້ຳຟົດແລ້ວເນາະ. ແລ້ວກໍເຮົາກໍຊິມາເອົາຜັກຂອງເຮົາໃສ່ລົງໄປ ແຕ່ວ່ານີ້ນຸ່ນມັດເຮັດແບບນີ້ເລີຍເນາະ ເຮັດເປັນໄມ້ຮີບເລີຍ. ຈະລວກຜັກຂອງເຮົາກ່ອນ. ໂອ້ໂຫ ຜັກທີ່ແມ່ເກັບ. ໃບມັນຕົ້ນລົງໄປ. ນີ້ເຮົາຜັກລົງໄປກໍໄມ້ທູທີ່ເຮົາໃຊ້ໃນການປີ້ນຜັກເນາະ. ບໍ່ໄດ້ເອົາຖ້ວຍເອົາບ່ວງມາ ເອົາແຕ່ໝໍ້ມາກັບໄຟເນາະ ຢ່າງດຽວຄືສາມາດເຮັດກິນໄດ້ເລີຍ. ຕອນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືແບບ ເຮົາຕົ້ມຜັກມາໄລຍະໜຶ່ງແລ້ວ ໜ້າຈະສຸກແລ້ວ ປົງແລ້ວ. ໂອ້ຍ ປົງແລ້ວ. ໂອ້ຍ ມາໄລຍະໜຶ່ງແລ້ວ ຮ້ອນໆ ຈະເອົາເຫັດໄປປີ້ງ. ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ປີ້ງຕົກລະ ບໍ່ລອດເດ້ ເຫັດເດ້. ມັນໝຸ່ນ. ປີ້ງເຫັດປວກເນາະ. ນີ້ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ຈະປີ້ງຢູ່ອັນເຕົາໄຟແບບຊີ້ເລີຍນະ.
มาเบิ่งหน้าตาสิເປັນแนวใด ปิ้งเห็ดปวก ผู้ใดได้เคยกิน นี่เนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาปิ้งเห็ดปวกมาระยะหนึ่ง หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ ตกสะสาย โอ้โห เป็นตาแซ่บคือปิ้งไก่เลยพี่น้อง อันนี้ปิ้งเห็ดปวกเนาะ ปิ้งกับมือเลยเนี่ย เบิ่งดูตกอยู่พื้นเนาะ สุกแล้ว กายเยอะ กายเยอะ จะบ่มา เลยพ่อแม่กินข้าวเนาะ นี่เนาะพี่น้อง หลังจากแต่งกินแล้วก็ต้องห้างพาข้าวเนาะ นี่เห็ดปวกของเราเป็นตาแซ่บขนาดเลย เห็ดปวกกับปิ้งซี้นคือกันเนาะ สีสันแบบเป็นตาแซ่บคัก อันนี้ตำแจ่ว หมากเผ็ดดิบเนาะ แล้วก็ลวกผักของเรา แล้วก็กินกับข้าวเหนียวเนาะ นี่ ส่วนหลายของกินเฮาก็จะมาหาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ มาฮั้วมาสวนก็มาเบิ่งตามฮั้วตามสวน มีแนวอยู่แนวกินก็เอามาแต่งกินเนาะ เดี๋ยวนี้เอิ้นอีพ่ออีแม่มากินข้าวแล้ว แต่ว่าเพิ่นยังบ่มาเทื่อเนาะ กะเทินฮู้จักเนาะ จะนั่งท่าเพิ่นหน่อยหนึ่ง แล้วก็เฮาก็สิมาลงมือกินข้าวสวยนำกันพี่น้องเด้อ มาเด้อ ผู้ใดนี่ยังบ่มานะ นี่เกียมของกินแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วได๋ นี่เนาะ ตอนนี้กำลังจะกินข้าวสวยแล้ว อีพ่ออีแม่ก็มาแล้ว เปิดเพลงพร้อม <laughs> มาเด้อ กินข้าวสวยนำกันทุกคน
อร่อยมาก
อร่อยมาก <laughs> อีติมอร่อยมาก
อร่อยมากมึง
กินเห็ดปวก แซ่บ
กินข้าวป่า
หวาน
ปกติคันเฮาคั่วอยู่เฮือน คันว่ามีเครื่องครบก็ปิ้งแบบซี้เนาะ ตำเฮ็ดแจ่วแซ่บ แต่บ่มีหยัง มันเกือบเป็นนัวเบามา
ต้องละเอียดติดตรงกลาง
นี่เนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮาก็ไปปลูกหมากเดือยจนแลงเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็แลงแล้วจนมืดแล้ว นี่จะพากันกลับบ้านแล้ว เป้หม้อเป้หยังคุ้มค่างคุ้มค่างเนาะ จะกลับบ้านแล้ว นี่ สภาพอีแม่ก็เป้หมากเดือยกลับเนาะ เพราะว่าหมากเดือยที่เฮาเอามาเนี่ย เอามาหลายเกินเนาะ แต่ว่าเฮาปลูกนี่ยังบ่แล้วเทื่อพี่น้อง นี่ปลูกตั้งแต่พุ้นเนาะ อ้อมนานี่พอก็มา ทางพุ้นยังปลูกยังบ่แล้วเนาะ มื้ออื่นก็น่าจะมาอีกเนาะ เพราะว่ายังบ่แล้ว ປູກມື້ນີ້ສາມຄົນເນາະ ຕອນນີ້ 5 โมงปลาย มืดแล้ว อยู่แถวแบบต้นไม้อยู่ในป่าຫັ້นນະ มืดแล้ว แต่ว่ายังแจ้งอยู่นี่หน่อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็คือสิกลับบ้านแล้วเนาะ ก็ได้พาพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้พาพี่น้องมาเบิ่งการที่แบบว่าเฮาปลูกหมากเดือยเนาะ ว่าเฮาปลูกกันจั่งใด และหมากเดือยนี่ราคาแพงบ่ แล้วก็หลายคนถามว่าหมากเดือยเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ นุ่นก็บ่ฮู้คือกันว่าเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังหั้นนะ แต่ว่าก็มีคนรับซื้ออยู่แต่ละปีเนาะ แต่ละปีราคาหมากเดือยก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 9,000 กีบนี่แหละเนาะ ก็บ่แพงหลาย แต่ว่าก็เขาเจ้านิยมเฮ็ด เพราะว่าปลูกน้อยได้หลายเนาะ หมากเดือยก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าได้หลายก็คือสิดี <laughs> คันขึ้นกับดินหั้นเลยเนาะ ขึ้นกับฝนฟ้าอากาศนำ น้องถือว่าคลิปวิดีโอนี้เนาะ นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้คือกับบ้านแล้วก็ย่างมาเลย มาเรื่อยๆเนาะ นี่ โอ้ย